<laughs> ปาดโธ่ สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์ที่ 4 มิถุนาแม่นบ่ครับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ บื้ย สีเสียบครับ <laughs> โอเคนะครับนะ วันนี้เราจะมาทำนี่ครับ นี่ละ ใส่แว่นตาดำทำท่าหล่อกันนะครับ นี่จะเริ่มทานข้าวแล้วครับเนาะ อ๋อ มันจะเริ่มสายแล้วนะ ประมาณ 2 โมงเช้าโดย หรือ 2 โมงถึง 3 โมงโดยประมาณ โอเคนะ ผมหิวข้าวแล้วครับ จะกินข้าวกินปลาได้บัดทีนี้เนาะ นี่ครับเนาะ ผู้ใดปิดไฟวะ โอ้ บ่แม่น ผมใส่แว่นตาดำครับ <laughs> เรียกว่าใส่แว่นตาดำทำท่าหล่อครับ ปะทุ ปะติโต โอเคนะ เราจะกินข้าวครับเนาะ โอ้ เราจะเริ่มทานข้าวไปกันนะครับ นี่จะมีเขาเรียกว่ากับข้าวถุงกับมีเขาเรียกว่าต้มจืดเนี่ย แกงจืด แกงจืดเต้าหู้หมูสับครับผม แต่มันเป็นหมูสับอาจจะเป็นชิ้นกับดี บุ้ย มันจะแซ่บครับผม มันจะแซ่บตะนัว ขอเทใส่จานนะครับ ไม่มีถ้วยครับวันนี้เนาะ นี่ครับ แซ่บๆ นัวๆ นำกันครับผม นี่ละชิ้นแรกนี่ครับเนาะ แกงจืดครับ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับครับผม นี่ละ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ นี่ครับ เบิ่ง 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 พุ้นนะ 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 ชิ้นแรกนะครับ อาหารอันแรก ชิ้นอัน ขอวางตัวนี้ก่อนนะครับ ขอชิมก่อน <coughs> อันที่สองเขาจะเป็นนี่นะครับนะ รู้สึกจะเป็นผัดกะเพราไก่นะครับ กะเพราไก่หรือกะเพราเนื้อประมาณเนี้ย ไม่ใช่ผัดกระเทียมหรือผัดกระเทยครับ แต่เป็นผัดกระเพรานี่ละ บื้อ เทครับผม เทใส่จานไปแล้วครับนะ โอ้ย เขาก็พากันเฮ็ด เขามีโลเคชั่นที่ดี ผมไม่มีโลเคชั่นที่ดีครับผม มีแต่ท่งแต่ท่านี่แหละ อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นานี่แหละครับเนาะ ตามสไตล์ผมนี่ละ ก็นี่ก็หล่อก็แล้วครับนะ รูปไม่หล่อ เอ้า ทำไม ไม่ รูปหล่อหากินก็มันนะ ถนนลาดยางอีกต่างหากครับ เบิ่งเอาโลด มันสิเป็นจั่งใดวะ ผู้ใดว่าผมก็คือว่าตามไม่ถึงก็ห้าง <laughs> นี่ครับ ต่อไปก็คือนี่ครับ เรียกหมกอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นหมกปลาซิวอ้าวนะครับนั่นเนาะ ผมจะแกะเลยนะครับ แกะเลยนะ แกะเลยนะ ผู้ชมหน่อย โอ้ แกะครับผม โอ้ มีเรื่องเครียดหลายอย่างกันเลยนะครับ จะไปเครียดตามเรื่องมันบ่ได้ครับ อ่ะ มันจะทำให้ผมเสียงานเสียการครับผม นี่ละ เรา <coughs> กินไปด้วย จะเครียดก็เรื่องส่วนเครียดก็เรื่องเก็บไว้ส่วนเครียดครับผม นี่ละ เรียกว่าหมกปลาซิวครับนี่ละ โอ้ย เป็นตาแซ่บผม อ่ะ นี่ละ กินครับ กิน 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 <coughs> เสียใจก็ได้ครับ แต่อย่าเสียการเสียงานครับผม นี่ละ นี่ บอกไว้ ผู้ใดปิดไฟบ่ ปาดโธ่ ถ้ามันตายกี่คนก็มันต้องดูดี นั่นแหละ ดูดีเท่เก๋ไก๋กับเนี่ยละสมันตันของผมเนี่ย นี่ครับเนาะ โอ้ย แล้ววันนี้ไม่ได้แก้ของเลยเหรอวันนี้เนาะ ไม่มีแนวแก้แล้วครับวันนี้ ไม่แก้ครับ ไม่แก้ วันนี้งดครับผม วันนี้งดแนวแก้ผม โอเค เราจะกินแล้วนะ นี่ครับเนาะ เขาเรียกว่าผัดกระเพราครับ ไม่ใช่ผัดกระเทยหรือผัดกระเทียมหรือผัดกระรอก แต่มันเป็นผัดกระเพรา ข้าวแข็งครับ เต้าหู้หมูสับครับนี่แหละ เดี๋ยวเจออีพอมาบอกให้ผู้ใดมาครับเห็นหอยนี่ครับเนี่ย ผมเดินมาเดินไปก็เลยเห็นก็เลยหยิบไปทานครับผมเต้าหู้ครับนี่เต้าหู้ไก่ครับเรียกเต้าหู้ไข่นะครับเนาะ ดูเขากินดู อย่าบอกใครเชียวผม พอจะไปไหมหรอวะ นี่ครับโอ้เป็นน้ำหารถครับโอ้เขาหลอดอยู่เขายืมรถผมนะครับแล้วเขายืมรถไปเขาเอาไปเล่นไหม แจ้งความไว้แล้วครับนอนเดี๋ยวก่อนรอดูครับดูรูปคดีครับเราดูก็ดูกันครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนผิดพลาดนะครับเขาจะมีหมายเรียกเราความไปสอบสวนอยู่ใน โรงพักครับเนาะผมไปแจ้งความมาวัดก่อนรถผมหายครับผม ถ้าจะมีหมายเรียกมาแล้วก็จะมีหมายเรียกไปคุยกันอาจ เขารักผมเนาะนั่นแหละ ไอ้โดนมานักจะเป็นหมายจับครับผมเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โทษของการลักทรัพย์น่าจะเป็นปี6 เดือนนะครับเนาะ โอเคผม เชื่อใจจะเสียการเสียงานผม ผมคิดว่าไม่กินนะ นี่ครับอ๋อเนี่ยนี่ ครับนี่ปลาซิวผัดปลาซิวปลาซิวอ้าหมกปลาซิวครับมูดมือมัน ก็เลยจ้ำคำใหญ่ๆครับจ้ำก็เลยจำเบ๊ะจำเบ๊ะ อย่าบอกใครเชียวผม อ๋ออ๋อ ก็ได้ปิดไฟว่ะ อ๋อไม่ใช่ครับผมใส่แว่นตาดำครับ ปลาซิว จะบอกใครเชียวผม อันต่อไปจะเป็นกระเพรานะครับกระเพราไม่ใช่กระเทยหรือกระทิง จะเอ๋ ชิวๆเพราะว่าชิวๆตอนกลางเว็นไม่ใช่ชิวตอนเช้า หลังจากมันตกกับการเห็นงานมันก็เป็นแบกงานมันก็โอ้ย แต่ละเวียกแต่ละมือแต่ละมีแต่เวียกแต่งานผมเนี่ย แนวกินบ่ได้อยากแนวอยากบ่ได้กิน ตะเอ๋ โอ้ คนนี้เขาจะเรียกว่าเต้าหู้ไข่ครับเนี่ยเต้าหู้ยี้กับเบอร์เนี่ย มันนะ บอกให้โจง เป็นมุกผม ไฟพะวงลงเจ้าฟ้าเจ้าบางประกงว่าเราไม่ถือครับผม เป็นที่เนาะ ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงใจพะวงลงแก้ เพื่ออย่างว่าเพื่อหาเพื่อฝันมา <laughs> ไม่เป็นโอ้ยฟ้องดงเลยไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ร้องเพลงนานครับผมเนาะ หลังจากออกจากแกรมมี่มากก็เสียครับว่าร้องเพลงโดน เป็นยามครับอยู่แกรมมี่ครับผม <laughs> เอาพออยู่ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้เรื่องอยู่นะ จะกินต่อไปได้ กินแบบไกลๆผู้สาวสมัยกันนะ กินแบบติดหน้าจอครับมันทะลุขุมขนไปแล้วเนาะ <laughs> บ้านพี่ขาดคนขายข้าว อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยขาย <laughs> รักนะหยอกๆ ครับผม นี่ คิดถึงแทบแย่ แนวแก้เหลือไหมผม จำได้ จำได้ อ๋อ ข้าวแข็งครับ ข้าวแข็ง ช่วงนี้พักผ่อนนอนน้อยครับ อย่าว่ากันเลยครับ หน้าตอบหน้าแหล่หน้าดำกะทำแต่งานคือเก่าเลยครับ ผู้สาวส่ำน่ะ มา ผมจะอิ่มแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ โอ้ เรือทักครับผม รักเธอเหมือนเดิมผม เต็มเหนียงครับนะ โอ้ หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วก็ โอ้ จะสิขออนุญาตไปทำกงทำการทำงานกันเลยเนาะ โอเคครับเนาะ สวัสดีครับผม